จิบได้ไหมอันนี้เลยนะ
อ่าช้อนเลยชิมเลย
ก็อธิบายนิดนึงพี่ อันนี้มันเป็นต้นบอนใช่ไหม
อ่าจ้าจ้าจ้าต้นบอน
ภาษากลางเขาเรียกต้นอะไร
ฮะ
ภาษากลาง
กลางเขาก็ใบบอนนั่นแหละ
เอาใบบอน
อ่า
เอามา
เอาไปเอามานึ่ง
เอามานึ่ง
นึ่งนึ่งแล้วเอามาทำน้ำพริกเอามา
ทำน้ำพริก อ๋อนี่เนาะนี่
แกง อ่าค่ะค่ะ
โอ้ ของเฉพาะมีเฉพาะเจียงไฮ้แม่นบอก
อ่ามีเชียงรายกรุงเทพทำไม่อร่อยอ่ะ
อืมอร่อยว่ะ แปลกๆเนี่ยอร่อยเนี่ย
มีรสส้มส้ม
อร่อยดี
อ้าวลองชิมดูสิ
อร่อย
เห็นไหม
อืมแล้วแล้วมันกรอบๆอะไรอ่ะ มันเหมือนมันกรอบๆหน่อยๆอ่ะ
ประกอบอะไรไอ้ หมูอะ แค่หมูมั้ง
เอออ๋อดีเนาะอืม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 เอาขายยังไงอุดหนุนหน่อย อันนี้เท่าไหร่
เอาเนี่ยถุงละสิบบาทค่ะ
อ่ะเอาถุงหนึ่ง เอาให้ถุงหนึ่ง
ยังหวะไม่ไหวเลย ค่ะค่ะ
อ่ะเอาให้ถุงหนึ่ง
มาขายบอลทั้งหมดเนี่ย อันนี้ตำขนุนเคย
มา มา
อ่าชิมดู
มาทั้งที อ่ะ
เอามาทีชิม
อันนี้ตำขนุน
ค่ะค่ะตำขนุน ตำขนุนนะ เออชิมได้ยังไงไม่
โอ้ แม่ทำอาหารลำหมดทุกอย่างเลยเนาะ
เอออร่อยแล้ว
อืม
เอาไหมสิบบาท
เอา เอามา
เหมือนถือกล้องไทยเลย
เนี่ยขายถูก เนี่ยสิบบาท
เออ
ยี่สิบพอดี
อร่อยไหม
อร่อย
เพื่อไหร่จิ๊บกูยังเลยเปิดเอากูยัง
เหรอ
อันนี้ยำนี่หน่อไม่ดองอ่ะลองชิมนั่นน่ะช้อนน่ะตรงนั้นน่ะเลยในเออ
อ่ะ เอาสองอย่างพอแล้วเนอะกินไม่หมด
เออ ลองลองชิมดูก่อน
เอาไปแล้ว
จะไรเจ้า